สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดล สำหรับวันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ ที่หน้างาน ของเราก็อยู่ตำบลหนองแก้วนะครับ อำเภอเมือง ร้อยเอ็ดนะครับผม วันนี้ก็ลง ขุดไส้ในนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชม ความคืบหน้าการขุดของเราในวันนี้นะครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับก็ ให้ได้ชมอีกนะครับ ความลึกนะครับ ข้างในนะครับหรือว่า ไส้ข้างในนั้นนะครับเราก็จะขุดต่างระดับนะครับแล้วก็เว้น นะครับความลึกความตื้นไม่เท่ากันนะครับอาจจะทำให้ มีระบบนิเวศอยู่ในบ่อนะครับก็นะครับฝั่งนู้นก็จะลึกมาตรงกลางก็จะตื้นนะครับมาฝั่งนี้ก็จะลึกนะครับก็ ซึ่ง ให้ ระบบนิเวศนะครับอย่างเช่น กบเขียดหอยปูปลานะครับซึ่งอยู่ ร่วมกันได้นะครับ จะมีปลาน้ำลึกมีปลาน้ำตื้นนะครับอาจจะ มีปลาหลายๆสายพันธุ์นะครับ ซึ่งให้อยู่รวมกันได้นะครับ และอีกอย่างนะครับเวลาหน้าร้อน นะครับ น้ำก็จะลงไปที่ลึกนะครับ ถ้าหน้าหนาวนะครับ ปลาก็จะมาที่ตื้นนะครับเราต้อง เข้าใจ ระบบนิเวศด้วยนะครับซึ่ง นะครับ สภาพอากาศนั้นนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละเดือนแต่ละ เวลาวันเวลานะครับ บางทีก็อาจจะร้อนบางทีก็อาจจะหนาวบางทีฝนอาจจะตกนะครับก็ นะครับ เราจะสร้างให้ ระบบธรรมชาตินั้นเขา อยู่ได้นะครับก็อย่างเช่นการขุด ก็เช่นกันนะครับก็มีการขุดคดโค้งคดเคี้ยว ซึ่งนะครับเลียนแบบธรรมชาตินั่นเองนะครับก็ได้พาท่านผู้ชมได้มาชมกันนะครับใน วันนี้นะครับ ฝนฟ้าหรือว่าอาจจะ เป็นลม หน้าหนาวหรือเปล่านะครับพายุหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ สังเกต จากเมื่อเช้านะครับตื่นมานะครับก็จะมีความรู้สึกว่า อากาศเริ่มจะมีลมมาแล้วก็ หนาวหนาวเข้ามาแล้วนะครับ ที่อื่นนะครับยังมีฝนอยู่นะครับแต่ทางนี้นะครับ หลายวันแล้วนะครับที่ไม่ตกนะครับก็จะมีลมหนาวเข้ามาแทนนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพ ตัวเองด้วยนะครับสำหรับ FC หรือว่าท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ นี่นะครับ ความคืบหน้าของเราก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับเราก็จะ ทำงานเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จนะครับผมจะ เดินให้รอบเลยนะครับตอนนี้ก็ ให้ชมรถขุดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ